ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย นับเป็นบุญวาสนา ว่ากันว่าวาสนาของแต่ละบุคคลบางคนบอกเป็นฟ้าลิขิต เราเท่านั้นที่ลิขิตตัวเอง วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นที่พักพิงอาศัย วัดไตรมิตรวิทยารามให้สถานที่อยู่ วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นสถานที่อยู่ ก็มีข้าวมีน้ำมีไฟฟ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา เขาจึงบอกว่า ต้องมีที่ มีทาง มีทุนมีทีม มีที่ก็มีที่อยู่ มีทางก็มีความรู้ มีทุนก็มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวัดไตรมิตรวิทยารามให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีที่ไหน ที่ไปอยู่และมีความสุขกายสุขใจกับสถานที่ที่เราชอบอยู่มานาน บ้านไหนก็ไม่เหมือนบ้านเรา อยู่แล้วเป็นสุข อยู่แล้วสบายใจ ไม่มีเรื่องที่พ่อแม่ นำทุกข์มาให้ ไม่มีเรื่องที่พ่อแม่นำพี่น้องนำทุกข์มาให้ ไม่มีเรื่องที่เพื่อนๆนำทุกข์มาให้ ไม่มีเรื่องที่น้องๆนำทุกข์มาให้ กลายเป็นสิ่งตถมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักดังกล่าว เพราะฉะนั้น ในเทศกาล ตรุษจีนดังกล่าวแล้ว สถานที่อยู่เป็นสถานที่มีความสำคัญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดีท่านบอกไว้ว่า กุฏิที่อยู่ทั้งหมดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่า หลังละราคาประมาณ ห้าพัน บาท แปดพัน บาท อยู่ต้องรักษานะ ต้องทำความสะอาดนะ ต้องเรียบร้อย ต้องดูดี และก็ต้องช่วย รักกันนะ ทำตัวให้เหมือนเจดีย์ นั่นคือว่าสูง สูงด้วยความเมตตา สูงด้วยความเอื้ออารี สูงด้วยความกรุณา สูงด้วยมุทิตาและอุเบกขาดังกล่าว ทำตัวให้ศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรพูดจริงมั่นคง เอื้ออาทรเสมอ ทำตัวให้สง่างาม เป็นแบบอย่าง แบบแผน และแบบฉบับดังกล่าว นอกจากนี้แล้ว ทำตัวให้สวยนะ จะทำอะไรก็ตามจะนุ่งห่มจะทำให้สวยให้ดูดีโดยประการทั้งปวงจึงเป็นที่มาของความรักและอยู่ด้วยความผาสุกรักคนอื่นเสมอ ช่วยคนอื่นเสมอ ดีคนอื่นเสมอ และเสมอต้นเสมอปลาย จะเป็นธรรมคุ้มครองให้ตัวเองนั้น ประสบความสำเร็จตลอดกาลเป็นนิจเพราะฉะนั้นใช้ สิ่งต่างๆสิริโภคานมาสโย เพราะเราประกอบด้วยสิ่งที่ก่อให้ประโยชน์มากมายจึงเป็นที่มาของโภคะดังกล่าวขออนุโมทนา